สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาคารสำนักงานสรรพากรพื้นที่พิษณุโลก ที่นี่ เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้มาติดต่อทุกท่าน ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัย เพื่อความปลอดภัยของท่าน ขอให้ปฏิบัติตามขั้นตอนอพยพหนีไฟอย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าที่ผู้พบเห็นเหตุการณ์ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยตนเอง และให้รายงานต่อหัวหน้าส่วนบริหารทราบถ้าเจ้าหน้าที่ผู้พบเห็นเหตุการณ์ ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยตนเอง ให้แจ้งทีมดับเพลิงประจำชั้น และแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย โทร หนึ่งสองหนึ่ง เจ้าหน้าที่ทีมดับเพลิงประจำชั้น และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เมื่อได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ สวมป้ายคล้องคอและให้เข้าดับเพลิงด้วยถังดับเพลิงหรือสายฉีดน้ำ ทีมดับเพลิงประจำชั้นและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ได้ประเมินสถานการณ์แล้วว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงไม่ได้ ให้รายงานเหตุการณ์ต่อผู้สั่งการอพยพ ผู้ช่วยสรรพากรพื้นที่ ควบคุมส่วนบริหารงานทั่วไป ผู้สั่งการอพยพดำเนินการขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอก สำนักงานเทศบาลตำบลหัว โทร ศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง สอง หก ศูนย์ สอง ต่อ หนึ่งห้าห้า สำนักงานเทศบาล นครพิษณุโลกโทร หนึ่งเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และรายงานต่อสรรพากรพื้นที่ทราบโดยด่วน ผู้สั่งการอพยพ ประกาศใช้แผนอพยพโดยวิเคราะห์จากเหตุการณ์ดังนี้ หนึ่ง อพยพเฉพาะพื้นที่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ สอง อพยพพื้นที่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้และพื้นที่ข้างเคียง สาม อพยพพื้นที่ทั้งหมดในอาคารสำนักงาน เจ้าหน้าที่งานประชาสัมพันธ์เมื่อได้รับคำสั่งจากผู้สั่งการอพยพ ให้ประกาศผ่านเสียงตามสายสำนักงานว่ามีเหตุเพลิงไหม้บริเวณใด และให้งดใช้ลิฟต์และเปิดสัญญาณเตือนภัย ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดทำงานและปิดการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ยกเว้นระบบแสงสว่าง เก็บทรัพย์สินและเอกสารสำคัญไว้ในที่ปลอดภัย ให้หัวหน้าทีมอพยพอันได้แก่ หัวหน้าส่วนหัวหน้าทีม สรรพากรอำเภอตรวจสอบเส้นทางอพยพประจำพื้นที่ไม่ให้มีสิ่งกีดขวาง นำบัญชีรายชื่อและแจ้งเจ้าหน้าที่เตรียมการอพยพ สวมป้ายคล้องคอและถือธงนำทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบ เดินตามเส้นทางอพยพแผนไปยังจุดรวมพลภายใน ห้า นาที โดยมีข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดคือ ห้ามวิ่งเมื่อถึงจุดรวมพล ให้ผู้อพยพรายงานตัวต่อหัวหน้าทีมอพยพ และให้หัวหน้าทีมอพยพรายงานยอดต่อเจ้าหน้าที่ผู้สั่งการอพยพ หากมีผู้บาดเจ็บให้เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเข้าช่วยเหลือ และนำผู้บาดเจ็บส่งสถานพยาบาล โทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า และหากมีผู้ติดค้างในอาคาร ให้ผู้สั่งการอพยพ สั่งหน่วยงานช่วยชีวิต ค้นหาผู้ติดค้างและรายงานผลการค้นหาให้ทราบโดยด่วน